สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับครูก๊อบก็จะมีเทคนิคในการหา square root ของ สิบเจ็ด ด้วยวิธีแบบงูงูปลาปลานี่แหละครับ น้องๆหลายคนอาจจะลืมวิธีการตั้งหารแล้วก็หารากที่สองไปแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องมันผ่านมานานนับหลายสิบปีนะฮะลืมไปแล้วก็ไม่เป็นไร วิธีที่ครูก๊อบจะเอามาสอนเนี่ยนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก จบมหาลัยก็ยังใช้ได้นะครับ ก็คือใช้การประมาณค่าโดยใช้หลักคณิตศาสตร์แบบง่ายๆพื้นฐาน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับนะฮะสมมุตินะครับว่าเรามีตัวเลขอยู่ชุดหนึ่งนะฮะก็คือ square root สิบเจ็ด ถ้าเราต้องการหา square root สิบเจ็ด เนี่ยวิธีการนะครับให้ทำอย่างนี้นะฮะเริ่มต้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยดูก่อนว่า square root สิบเจ็ด เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับ root อะไรที่ลงตัวอ่าตัวที่น้อยกว่า root สิบเจ็ด แล้วลงตัวเนี่ยน้องๆก็จะนึกออกว่ามันเป็น root สิบหก ใช่ไหมอ่าที่ลงตัวนะนั่นคือ root สิบหก มันได้สี่ถูกไหมฮะทีนี้ root สิบเจ็ด ตัวที่มากกว่านี้ก็เป็นอะไรฮะที่เป็น root ลงตัวอ่านะน้องๆก็จะไปเจอว่ามันจะเป็น square root ยี่สิบห้า ถูกไหมอ่า square root ยี่สิบห้า ซึ่งมันจะถอดรากได้ห้าพอดี เอาละอย่างนั้นแสดงว่า square root สิบเจ็ด มันจะต้องอยู่ระหว่างสี่กับห้าแน่ๆครับนะฮะอยู่ระหว่างสี่กับห้าแต่จะเป็นสี่จุดอะไร อันนี้น้องๆต้องลองผิดลองถูก แต่วิธีการลองผิดลองถูกนี่นะครับ น้องๆต้องตั้งสติดีๆ ดูต่อนะ ลองสังเกตดูว่า สิบเจ็ด เนี่ยมันอยู่ใกล้ สิบหก หรือใกล้ ยี่สิบห้า มากกว่ากันครับอ่าน้องๆหลายคนตอบได้ทันที สิบเจ็ด มันอยู่ใกล้ สิบหก ถูกไหมมันอยู่ใกล้ สิบหก เราลองมองอย่างนี้ฮะ ระหว่าง สี่ กับ ห้า นะฮะ ระหว่าง สี่ กับ ห้า กึ่งกลางมันก็ต้องเป็น สี่จุดห้า ถูกไหม แต่ root สิบเจ็ด เนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลางแน่นอน มันจะไปอยู่ใกล้ๆกับ root สิบหก ฉะนั้นค่าที่เป็นไปได้เนี่ยมันจะต้องเป็นค่า สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง สี่จุดสาม สี่จุดสี่ ถูกไหมฮะ มันจะอยู่ใน สี่ อันนี้แหละ แต่ไม่รู้เป็นอันไหนนะครับ สมมุติว่าครูก๊อบลอง สี่จุดสอง ดูนะ ถ้าเราตั้งสมมติฐานว่ามันอาจจะเป็น สี่จุดสอง ก็ได้ น้องๆก็ต้องเอา สี่จุดสอง มา test นะฮะ เอา สี่จุดสอง มา test test ยังไงอ่ะ ถ้า สี่จุดสอง มันเป็นคำตอบ มันคูณกันเอง แสดงว่าถ้ามันคูณกันเอง มันต้องได้ใกล้เคียงกับ สิบเจ็ด ถูกไหมฮะ เออ ถ้ามันเป็นคำตอบที่ใช่นะ มันต้องคูณกันแล้วได้ใกล้ๆกับ สิบเจ็ด อ่ะ เราลองคูณดูนะ สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สี่ สอง แปด สี่ สี่ สิบหก นะครับ บวกกันลงมาได้ สี่ ได้ สิบหก ทด หนึ่ง เป็น เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง ทศนิยม สอง ตำแหน่ง น้องๆเห็นไหมฮะ มันจะได้ใกล้เคียงกับ สิบเจ็ด นะฮะ แต่น้องๆเห็นไหมว่ามันเยอะกว่า สิบเจ็ด นิดหนึ่งนะครับ เยอะกว่า สิบเจ็ด นิดหนึ่ง แสดงว่า สี่จุดสอง เนี่ยเป็นคำตอบที่เกิน พอเข้าใจไหม สี่จุดสอง เป็นคำตอบที่เกิน ดังนั้นเราต้องถอยลงมานิดนึง ทดสอบกับ สี่จุดหนึ่ง บ้างนะครับ น้องๆต้องมาทดสอบกับ สี่จุดหนึ่ง ก็ลองเอา สี่จุดหนึ่ง เนี่ยมาคูณกันเองนะฮะ คูณกันเอง เอา หนึ่งคูณหนึ่ง ก็จะได้ หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ นะครับ สี่คูณหนึ่ง สี่คูณสี่ ได้ สิบหก บวกกัน หนึ่ง แปด หก หนึ่ง ทศนิยม สอง ตำแหน่ง น้องๆก็จะได้ สิบหกจุดแปดหนึ่ง นะครับ สิบหกจุดแปดหนึ่ง ซึ่งเห็นว่ามันน้อยกว่า สิบเจ็ด ถูกไหม พอมันน้อยกว่า สิบเจ็ด เนี่ย ก็แปลว่า แปลว่า square root สิบเจ็ด ของเรานี่นะ แสดงว่า square root สิบเจ็ด ของเราเนี่ย มีค่าอยู่ระหว่าง สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง นึกออกไหมฮะ พอเข้าใจไหม มันคือ สี่จุดหนึ่ง กว่ากว่า สี่จุดหนึ่ง กว่ากว่าเนี่ย ถ้าน้องๆต้องการรู้ตัวถัดไปว่า สี่จุดหนึ่ง อะไร น้องๆก็ต้องใช้วิธีการประมาณค่าแบบเมื่อกี้นี้นะครับ แบบที่ครูก๊อบทำ อ่ะ มาดูกันนะฮะ ถ้าเอา สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง มาเป็นตัวตั้งบ้าง ค่าที่อยู่ตรงกลางนะครับ ค่าที่อยู่ตรงกลางมันก็ต้องเป็น สี่จุดห้า ถูกไหม ตรงนี้มันควรจะเป็น สี่จุดห้า นะฮะ ไม่ใช่ สี่จุดห้า สี่จุดหนึ่งห้า นะครับ อ่ะ แสดงว่าค่าที่มันควรจะอยู่ระหว่างนี้มันก็คือ สี่จุดหนึ่งห้า ซึ่ง สี่จุดหนึ่งห้า มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง น้องๆต้องเดาสิว่า รูท สิบเจ็ด เนี่ย พอเราถอดรูทแล้วมันจะได้ใกล้ๆกับ สี่จุดหนึ่ง หรือ สี่จุดห้า มากกว่ากัน โดยการทดสอบแบบเมื่อสักครู่นี้ สมมุติครูก๊อบลองทดสอบกับ สี่จุดหนึ่งสาม อ่ะ สี่จุดหนึ่งสาม แล้วก็อาจจะลองอีกตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวไว้ลองทีหลังนะ ไหน ถ้าเราเอา สี่จุดหนึ่งสาม มาทดสอบโดยการให้ สี่จุดหนึ่งสาม คูณกับ สี่จุดหนึ่งสาม มันจะได้เท่าไหร่ อ่า ก็ สาม สาม เก้า เนอะ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง หนึ่ง คูณ สาม หนึ่ง คูณ หนึ่ง หนึ่ง คูณ สี่ สี่ สาม สิบสอง ทด หนึ่ง ครับ สี่ หนึ่ง สี่ เป็น ห้า สี่ สี่ สิบหก บวกกันนะ ได้ เก้า ได้ หก ได้ ห้า ได้ ศูนย์ ทด หนึ่ง สิบเจ็ด ได้ สิบเจ็ดจุดศูนย์ ห้า หก เก้า ซึ่งถือว่าใกล้เคียงมากทีเดียว ดังนั้นคำตอบเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องประมาณ สี่จุดหนึ่งสาม ทีนี้ทีนี้วิธีการตอบนะครับ น้องๆดูนะ วิธีการตอบนะ ถ้าเราจะตอบว่า รูท สิบเจ็ด มีค่าประมาณเท่าไหร่นะครับ มีค่าประมาณประมาณ สี่จุดหนึ่งสาม ก็ไม่ผิด ทีนี้ สี่จุดหนึ่งสาม เนี่ย มาคำถามก็คือ ถ้าเอาทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ หรือมันก็จะต้องตอบว่า สี่จุดหนึ่ง ถูกไหมฮะ ถ้าเอาทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ย น้องๆสังเกตนะ ไม่ว่ามันจะเป็น สี่จุดหนึ่งสาม สี่จุดหนึ่งสอง สี่จุดหนึ่งสี่ ทั้งหมดเนี่ย ที่อยู่ในเนี้ย มันจะตอบทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็ยังไงก็ต้องเป็น สี่จุดหนึ่ง อยู่ดี เข้าใจไหมฮะ ดังนั้นการหาค่าประมาณของ square root สิบเจ็ด ในข้อนี้ เมื่อตอบทศนิยมเพียงหนึ่งตำแหน่งตามโจทย์ เราจะตอบว่า สี่จุดหนึ่ง ครับ พอเข้าใจไหมฮะ นี่คือหาแบบงูงูปลาปลา ใช้วิธีเดาตัวเลขแล้วก็ลองผิดลองถูก น้องๆจะเห็นว่าไม่มีวิธีตั้งหารเลย นี่ไม่ได้ทำการตั้งหารเลย นี่คือทดสอบทดสอบทดสอบอย่างเดียว แล้วถ้าน้องๆผ่านมาถึงขั้นที่ต้องหา square root เนี่ย น้องๆทุกคนต้องผ่านการคูณมาแล้ว ถ้าใครยังบอกว่าการคูณเลขแบบนี้ น้องๆยังคูณไม่เป็น นั่นแสดงว่าน้องๆยังสอบตกเรื่องการคูณอยู่ ต้องไปซ้อมเรื่องการคูณนะครับ นั่นไม่ใช่ปัญหาเรื่องถอดรากแล้ว นั่นคือปัญหาเรื่องการคูณ พอเข้าใจนะ เอาละครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการหารากที่สองของ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเลขไม่ลงตัว หลังจากนี้น้องๆสามารถที่จะหารากที่สองของ สิบสาม รากที่สองของ ยี่สิบเก้า ได้โดยการประมาณลักษณะนี้ ถ้าใครดูแล้วเข้าใจนะครับ อยากจะลองทำแบบฝึกหัด ก็ลองทำตามนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ครูก๊อบเขียนคำตอบไว้ให้ทางขวามือ ลองทดในกระดาษดูนะครับ ส่วนคำตอบทางขวามือครูก๊อบกดเครื่องคิดเลขมาให้นะครับ กดมาให้ ลองดูว่าถ้าต้องการหาให้ได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ย น้องๆจะต้องหาตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ถูกไหมฮะ แล้วประมาณขึ้นมาให้มันอยู่ตรงนี้คือ สามจุดสาม ใช่ไหม อ่า ถ้าต้องการหนึ่งตำแหน่งต้องหาสองตำแหน่งแล้วก็ประมาณขึ้นมา พอเข้าใจเนอะ โอเค ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีครูก๊อบคิดเลขเองก็มีการงงเองได้นะครับ ลองทำดู ลองทำดู สนุกสนุก อันนี้คือการหา square root ของเลขที่มันไม่ลงตัวนะครับ โดยวิธีแบบงูงูปลาปลานะฮะ ก็คือใช้วิธีเท่าที่เรานึกออกในห้องสอบนะ ไม่แน่วันหนึ่งวิธีนี้มันอาจจะช่วยเราตอนอยู่ในห้องสอบก็ได้ เพราะว่า พอเราหาได้หนึ่งตำแหน่งหรือสองตำแหน่งเนี่ย เราก็จะตัด choice ไปได้หลาย choice เลยเนาะ ก็ลองดูนะครับ สนุกสนุกนะ ไม่เครียดนะครับ ดูเล่นๆวันหยุดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้ละครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วเพิ่งเห็นคลิปแรกลองไปดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ คลิปนี้จบแล้ว สวัสดีครับ